ก็ตรงนั้นไม่มีใครกิน
น้อง
ปลากินแล้วค่ะ ปลาดุก ไปแย่งกันกินแหละใช่ไหม ไป มันชอบน้องไง
เราตัวใหญ่
ตัวใหญ่ น้องเคยเอามาให้ให้
รอปลาจระเม็ด
กัด
ปลาเจ้าละเม็ด
โอ้ยให้น้อยๆสิลูก
น้อยๆหรอ มันปลากินหมดนั่นน่ะ น้องให้ทีละเม็ดทีละเม็ด ให้น้อยๆแบบนี้เหรอแม่ โอ้ยเจ็บหัวเข่า แม่เงินนั่นงง
อ่ะค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ เอ่อออกัสก็จะมา
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลานะคะออกัสกับพี่มีนาอ่าวันนี้เราเปิดคลิปกันหรือยัง
เปิดแล้ว
อ่าสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อกวินธิดาจีรางค่ะชื่อว่าเป็นว่าออกัส
วันนี้น้องจะมาทำ
พี่เวลาชื่ออะไรคะ
วันนี้น้องจะมาทำอะไรคะ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาเหรอคะ อยากให้มาหาอยากให้มานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช
อ่า
่
ไหนดูดิวันนี้มีอาหารอะไรเอ่
อาหารเม็ดเม็ด
ย อ๋อ น้องออกัสให้เลย พี่มีนาให้เลย วันนี้เรามาให้อาหารปลากัน
อันนั้นเราเคยนั่งกันนะคะ
ค่ะค่ะ
โอ้โหพี่มีนากระโดดขึ้นเลยค่ะแม่
นี่ปลาวัดดงไม้งามนะคะบ้านดงไม้งาม วัดดงไม้งามอะค่ะ
ระวังตก
มีปลาเพียบเลย
โอ้โห ปลาตัวใหญ่
ดูสิคะ มีเพียบมีปลาอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ปลาดุก
มันเป็น เอ่อของวัดปลาของวัด
อาปาก
คนกินไม่ได้นะ
กินได้ป่ะ
แม่คะดูให้ให้ดูเม็ดนี่
ลองดมสิ
และโอ๊ะร่วงหมดเลย
<laughs> หอมไหม
เอาตีน
การให้ปลากัน
ออกเขี่ยออกไป เอาตีนออกเขี่ยออกไป
รองเท้าร่วงนะ
เฮ้ย มีปลาสีส้มด้วยค่ะแม่
เหรอคะ
ใช่
นู่นนี่ปลา ปลาทับทิมปลานิล
นั่นนะ
ปลาดุก ปลาจระเม็ด มีหลายปลามากเลย
ว้าวแม่ แม่คะ
ค่ะ
โอ้ดูอาหารเม็ดเม็ดนี่
<laughs>
เฮ้ยล่วงกันแล้วอันหนึ่ง ที่ไหนปลามากินเร็วมาก แม่คะปลามากินได้ไวมากเลยค่ะ
ระวังหน้าทิ่มลงนะ หน้าทิ่มลงไปคือไม่มีใครยกลงไปเลยนะ คือตกลงไปคือปลากินเลยนะ ตัวแค่นี้ปลากินไม่อิ่มด้วยเนี่ย
อะไร
ปลากินไม่อิ่มนะคะ ตัวแค่นี้ปลากินไม่อิ่ม
ปลา
ชอบไหม
โอ้โหปลาตัวใหญ่
น้องออกัสชอบไหม ดูสิดูสิปลาเพียบเลย
ปลามากินกันใหญ่
เอาละออกัสเร็วออกัสให้เร็ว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  โอ้เต็มเลยปลาดุกปลา นิลปลาหมอ
ไป
เต็มหมดเลยปลาทับทิมขึ้นมากินเต็มหมดเล
เป็นปลาสีส้ม
ย
โอ้ยย้อนใส่ปลาเลยแม่คะ
ค่ะ ค่ะ
โล
สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเอาให้อาหารได้นะคะ
เฮ้ย
ที่วัดดงไม้งามค่ะ
หนูจะโยนไปไกลนู่นเลยค่ะแม่
ดงไม้งาม วัดดงไม้งาม
ไปกินกัน
วัดดงไม้งาม
โอ้
อำเภอเมือง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบ
พี่ มีนาไม่ต้องให้อ่ะแม่ เอ้ย แม่ ปลามากินกันใหญ่โลด ปลามากินกันใหญ่เลยเออแม่เราลงเขาไปมาตก มันจะกินเท้าพี่ไม่นาหรอก
<laughs> จะหมดหรือยัง
มาเลย
วันนี้จะให้หมดไหมเนี่ย
หมด ปลาน่าจะกินอีกเฮ้ยตัวใหญ่
แวะซื้ออาหารมาจากเกาะเอฉิง ห้าสิบบาท ก็อยากจะให้อาหารปะ
เพิ่งไปกินสเต็กมานะคะอิ่มมาก
<laughs>
โหแม่คะแดดร้อนมาก
แดดอะไรนะ แดดอะไรนะ แดดร้อน
แดดร้อน
อ๋อ แดดร้อน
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 แดดร้อนมากเลยค่ะแม่จ๋า
<laughs>
เฮ้ย เราขอสงสารแม่ เอา ไปออกไป ว้าย ตกใจเลยค่ะแม่จ๋า
อืม
เออแม่จ๋าอุ้ย
อุ้ยเฮ้ย ปลากระโดด
ป้า ป้า จ้ะ กระโดดขึ้นแม่
โอ
กระโด้ดก็กระโดดไป
เยอะแยะมากมาย
พี่มีนา พี่มีนาหยิบเลย
นี่จะเป็นบริเวณโบสถ์
ป้า ป้า
ทางเข้าโบสถ์
ไม่
ทางเข้าโบสถ์ นี่เป็นวัด ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดงไม้งาม ดูดูดูสองคนนั้นเขาให้อาหารปลากันใหญ่เลยค่ะ เราไปดูกันสิ
พี่นายใช้เอาตีนเขี่ยไป เออ เห็นไหมปลามันกินกันเพียบเลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ให้อาหารปลากันนะเราก็มา
แม่คะตรงนั้นมีด้วย
สำหรับวันนี้อะค่ะสำหรับวันนี้ก็ออกัสก็ขอตัวลาไปก่อนอะค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบาย เป็นกำลังให้ใจให้น้องออกัสด้วยนะคะบ๊ายบาย ป่า